กองทัพบกขอเชิญชวนชายไทยที่สนใจ สมัครเข้าเป็นทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ ประจำปี 2566 เป็นทหารกองเกินที่มีอายุระหว่าง 18-20 ปีบริบูรณ์ เกิดในปีพุทธศักราช 2546 ถึง 2548 ซึ่งเป็นผู้ที่ยังไม่ถูกเรียกเข้าเป็นทหารกองประจำการ และผู้ที่มีอายุระหว่าง 22-29 ปีบริบูรณ์ เกิดในปีพุทธศักราช 2537 ถึง 2544 ซึ่งเป็นผู้ที่เคยถูกเรียกเข้าเป็นทหารกองประจำการ แต่ยังไม่ถูกเข้าประจำการ รวมทั้งขยายโอกาสไปยังผู้ที่สนใจทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ภาคการเกษตร ภาคธุรกิจ ภาคอุตสาหกรรม รวมทั้งบุคคลที่อยู่ในการดูแลของกรมพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชน ที่ตั้งใจอยากเป็นทหารโดยในปีนี้ยังได้เปิดรับผู้ที่มีความสูงตั้งแต่ 146 เซนติเมตรขึ้นไป จากเดิมกำหนดความสูงไว้ที่ 159 เซนติเมตร สมัครด้วยวิธีง่ายๆ ผ่านระบบออนไลน์ 24 ชั่วโมง ผ่านทางเว็บไซต์ rcm66.rta.mi.th หรือสามารถสมัครด้วยตนเองได้ที่หน่วยทหารใกล้บ้าน หรือสำนักงานสัสดีเขต อำเภอที่สะดวก รับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึง 29 มกราคม 2566 สำหรับสิทธิพิเศษที่จะได้รับ สามารถเลือกหน่วยทหารที่เข้าประจำการได้ โดยไม่จำกัดภูมิลำเนา หากประจำการครบ 2 ปี มีสิทธิสมัครสอบในโควต้าทหารกองประจำการ เข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกถึง80%ของยอดรับแต่ละปี หรือประมาณ 2,000 คนต่อปี และคะแนนเพิ่มพิเศษ15%ในการสอบคัดเลือกเข้ารับราชการในสังกัดกองทัพบก รวมทั้งจะได้รับสิทธิสวัสดิการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าตอบแทน 10,000 บาทต่อเดือน รักษาพยาบาลฟรี ส่งเสริมการศึกษาสูงขึ้น 1 ระดับ ส่งเสริมการฝึกอาชีพตามความสนใจ ได้ลาพักเสาร์อาทิตย์ กองทัพบกจะส่งเสริมด้านสมรรถภาพร่างกาย อุดมการณ์เป็นโอกาสต่อยอดสู่การเป็นทหารอาชีพ ได้ทำงานใกล้บ้าน มีรายได้ควบคู่กับการดูแลครอบครัวและบุพการี เอกสารหลักฐานในการสมัครที่จะต้องนำไปด้วยนั้น ใบสำคัญแบบสด9 ใบรับรองผลการตรวจเลือก หรือแบบสด43 เฉพาะผู้ที่มีอายุ 22-29 ปีบริบูรณ์ ใบรับรองแพทย์ ซึ่งออกให้โดยโรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบก หรือโรงพยาบาลของรัฐ และออกให้ไม่เกิน 60 วันก่อนวันคัดเลือก บัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านของตนเอง บิดาและมารดา หลักฐานคุณวุฒิการศึกษา หนังสือรับรองคุณวุฒิการศึกษาหรือคุณวุฒิพิเศษ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หน่วยสัสดีเขต อำเภอ สำนักงานสัสดีจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศ หรือกองการสัสดี หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน โทร 02 223 3259 หรือที่ www.sasdi.rta.mi.th